สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Pim's Studio อีกทีนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปต่อจากคลิปที่แล้วนะคะ คลิปที่แล้วพิมผสมปูนเป็นครั้งแรกในชีวิตที่หัดผสมปูนเอง ก็ สำเร็จอยู่ ระดับหนึ่งค่ะ คือจริงๆแล้วเราก็ไม่ได้ชำนาญเราก็ไม่รู้ว่าที่ทำไปอันนั้นมันถูกหรือไม่ควรยังไง คลิปนี้นะคะก็เป็นคลิปการก่อแล้วค่ะ ตอนนี้พอผสมปูนได้แล้วก็มาลองหัดก่อ ก็ ลองผิดลองถูกไป พักหนึ่งเนาะ ก็ได้ผลตามนี้ ที่พิมพ์กำลังทำนี้คือ บ่อจะเลี้ยงปูเนาะจะทำบ่อปูนเลี้ยงปู ก็ลงทุนไปหลายตังค์อยู่เหมือนกัน 2,000 กว่า 3,000 เฉพาะค่าอิฐค่าปูนแล้วก็ค่าอุปกรณ์ต่างๆ ก็มาหัดก่อเองเพราะอยู่ว่างๆ ช่วงนี้ตกงาน ก่อมาได้แถวแรกแล้วเนาะก็ตามที่เห็นเนี่ยค่ะ อันแรกท่อตัวนั้นก็คือ ท่อที่เราจะเปิดปิดมีบอลวาล์วอยู่ข้างนอก เปิดปิดเอาไว้เวลาระบาย น้ำเสียออกจากบ่อก็ล้างด้วยบ่อนี้ ส่วนบ่อนี้เราจะเป็นท่อเปิดไว้ แต่ว่าเราจะเอา เหมือนตะแกรง ไปดักไว้อีกฝั่งหนึ่งเพื่อเป็นที่จับระดับน้ำก็คือถ้าเกิดฝนตกลงมาชายคาเราไม่มี เขาเรียกอะไรนะ ชายคาเราไม่มีรางน้ำก็น้ำฝนก็คงจะลงมาในนี้แล้วเราก็เลยทำทางน้ำตัวนั้นระบายไว้เราจะเปิดไว้ถ้าเกิดน้ำล้นขึ้นมาถึงมันให้มันล้นออกไปข้างนอก ทีนี้ก็จะมาเริ่มก่อกำแพงฝั่งนี้แหละ เอ็นจับระดับเราก็ไม่มีเนาะ ลูกดิ่งวัดระดับเราก็ไม่มีเราก็เอา ตามนี้แหละ มีฐานที่บ้านเอาฐานนี่แหละมาตีกับพื้นแล้วก็จะเอาฐาน นี่แหละเป็นเส้น ก็สำหรับคุณผู้ชมที่ มีฝีมือด้านงาน ช่างปูนก็ พิมก็ขออภัยขอออกตัวก่อนนะคะเพราะว่า เราไม่ใช่ช่าง คุณผู้ชมคะ ตอนนี้พิมพ์ก่อขอบบ่อได้1แถวแล้วนะคะ เหนื่อยพอสมควรแล้วล่ะ ก็จะขออนุญาตพักก่อนนิดนึง ปูนก็จะแห้งแต่ว่าไม่ไหว ขอพักก่อนนิดนึงแล้วค่อยมาทำต่อ สรุปได้อีกนิดนึงก็คือว่าเราผสมปูนเยอะเกินไป เราไม่มีความชำนาญทำได้เร็วขนาดนั้น ก็ผสมปูน2ถังก็เยอะเกินไป แล้วก็ ใส่น้ำน้อยเกินไปมันก็ ค่อนข้างที่จะแห้งอยู่พอสมควร เดี๋ยว ล็อตหน้าปรับปรุงใหม่ สำหรับวันนี้ขอบคุณคุณผู้ชมที่ติดตามรับชมนะคะ มีข้อติชมใดๆก็ฝากไว้ที่คอมเมนต์ได้เลยค่ะ ไม่ต้องเกรงใจเราจะได้เอาไปปรับปรุงทั้งฝีมือการถ่ายทำคลิป แล้วก็ฝีมือการทำงานปูนเนาะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ